คำเตือน โปรดกดไลค์ตามด้วย Subscribe ครับผม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านขณะนี้เราอยู่กับรายการ NRT Studio Presents วันนี้เราก็จะสปอยหนังเรื่อง Trolls World Tour
เปิดเรื่องมาเป็นการแนะนำโลกของโทรว่ามีความใหญ่กว้างและหลากหลาย ตัดภาพไปที่พวกโทรเพลงเทคโนกำลังจัดปาร์ตี้ฉลองกันอยู่อย่างม่วนชื่น แต่ในระหว่างนั้นได้มีเรือดำน้ำของควีนบัฟแห่งโทรล็อก เธอมาเพื่อยึดสายเสียงของโทรเผ่าเทคโน และได้ส่งลูกสมุนเล่นเพลงใส่โทรเผ่าเทคโน จนโทรเผ่าเทคโนได้ให้สายเสียงแก่ควีนบัฟไป ตัดฉากไปที่ป๊อปปี้ซึ่งเป็นราชินีของโทรเผ่าป๊อปกำลังทำกิจวัตรประจำวันและร้องเพลงกันอย่างอยู่มีความสุขกับเบรนท์เพื่อนของเขา แล้วเบรนท์นั้นเหมือนจะสารภาพรักกับป๊อปปี้แต่ไม่กล้าเลยพูดเฉยๆไปจนลงเอยคำว่าเพื่อน จบเลยสิ <laughs> แล้วอยู่ๆได้มีสัตว์ประหลาดคล้ายๆค้างคาวบุกมาที่หมู่บ้าน แล้วมีกระดาษแผ่นหนึ่งตกอยู่จ่าหน้าถึงราชินีป๊อปปี้ จากควีนบัฟประกาศให้รวมโทเป็นหนึ่ง และนำสายเสียงมารวมกัน ซึ่งดูเป็นเรื่องที่น่ายินดี แต่พ่อของป๊อปปี้ได้เข้ามาห้ามด้วยท่าทางตื่นตระหนกว่าบนโลกนี้มีอยู่หลายประเภท แล้วความชอบเพลงที่แตกต่างกันไป แล้วได้เล่าถึงตำนานของโทว่า แต่ก่อนโทได้พบเสียงและได้สร้างสายเสียงขึ้นมา6เส้น แล้วมีแนวดนตรีที่แตกต่างกันไปในแต่ละเส้น จนโทได้แย่งชิงสายเสียงที่ตนชอบแล้วได้แยกย้ายกันไปเป็น6เผ่า ซึ่งตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เคยติดต่อกันอีก ซึ่งป๊อปปี้เห็นด้วยที่จะรวมเผ่าทั้ง6กลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่บรรดาเพื่อนๆกลับบอกว่าจะเกิดปัญหาเมื่อพวกโทมารวมตัวกัน แต่ป๊อปปี้ไม่เชื่อจึงคิดจะร่วมมือกับควีนบัฟเพื่อรวมเผ่า จึงได้ส่งสัตว์ประหลาดค้างคาวและจดหมายตอบรับกลับไปหาควีนบัฟและจะแอบไปพบควีนบัฟ เบนที่ได้เห็นจึงตามป๊อปปี้ไป ซึ่งในระหว่างนั้นคูเปอร์ที่ได้ยินว่าโทมีหลายเผ่าและคิดจะรวมตามหาเผ่าที่เหมือนตนเอง ตัดภาพมาที่ควีนบัฟที่แย่งชิงสายเทคโนมาแล้ว ได้นำไปใส่กีตาร์ของตนและเตรียมการที่จะเก็บรวบรวมสายเสียงเทคโนเพื่อทำให้ทั้งโลกเป็นเพลงร็อก ฉากได้ตัดไปที่เบรนท์กับป๊อปปี้ได้เจอกับเบกกี้ที่นอนอยู่ในบอลลูน จึงได้สหายร่วมทางมาเพิ่ม แล้วคณะเดินทางของเราได้เดินทางมาพบกับเมืองที่ถูกทำลายของโทรคลาสสิกแล้วได้พบกับฟรุตหรืออะไรนี่แหละ โอ้ปวดหัวเลย ได้เล่าถึงควีนบัฟที่ได้บุกมาชิงสายเสียง แล้วทำลายเมืองของโทรคลาสสิกลง พร้อมทั้งชิงสายเสียงของโทรคลาสสิกไป ป๊อปปี้จึงได้รู้ว่าบัฟไม่ได้รวมโทรเป็นหนึ่ง แต่คิดจะครอบงำดนตรีทั้งหมดให้เป็นร็อก แล้วได้นำสายเสียงออกมาแล้วบอกว่าเราต้องปกป้องกันดีๆ เอ็งจะเอามาทำไมฟะ แล้วคิดที่จะไปเปลี่ยนใจควีนบัฟให้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ฉากได้ตัดมาที่ค้างคาวได้นำจดหมายของป๊อปปี้มาส่งนาเดอดังเดอ ควีนบัฟไม่พอใจเป็นอย่างมาก แล้วได้คิดว่าป๊อปปี้เป็นภัยกับตนเอง แล้วได้ส่งนักล่าค่าหัวประกอบด้วยโทแจ๊สโทเรเก้ โทเคป๊อป แล้วก็โทนักโหโยเดล ไปจับตัวป๊อปปี้มาให้ตน ต่อมาพวกคณะเดินทางของเราได้เดินทางมาถึงเมืองโทรคันทรีแล้วได้พบว่าโทรคันทรีชอบเพลงเศร้า จึงออกไปร้องเพลงป๊อป ซึ่งสร้างความไม่พอใจแก่ชาวเมือง แล้วโดนจับไปขังที่คุก แล้วได้มีดิกอรี่โทรคันทรีตัวหนึ่งได้มาช่วยพวกเขาหนีไป ป๊อปปี้ได้ให้เม็ดเคี้ยวหนึบแก่ดิกอรี่เป็นค่าตอบแทน แล้วคิดจะช่วยป๊อปปี้ไปเปลี่ยนความคิดควีนบัฟแล้วได้ต่อแพเพื่อที่จะเดินทาง คณะเดินทางของเราได้มาหยุดค้างคืนในป่า และดูท่าเบรนจะไม่เชื่อใจดิกอรี่เป็นอย่างมาก ในระหว่างนั้น นักล่าค่าหัวเพลงแจ็คได้ออกมาเล่นเพลงทำให้ทั้งหมดเคลิบเคลิ้มแล้วเกือบจะเสียท่า แต่ดิกอรี่ได้เข้ามาช่วยโดยใช้เม็ดเคี้ยวหนึบอุดหูไว้ แล้วได้จัดการโทรแจ๊สลงไปได้ เบกกี้ก็ได้เกิดความกลัวแล้วได้ทะเลาะกับป๊อปปี้และได้ทิ้งป๊อปปี้กลับบ้านไป ภาพได้ตัดมาที่คูเปอร์กำลังเดินทางหลงอยู่ในทะเลทราย แล้วได้มียานลึกลับลำหนึ่งมาช่วยเขาเอาไว้ และได้ตัดกลับมาที่คณะเดินทางของเรา ต่อที่กำลังเศร้าและท้อใจกันอยู่ ในระหว่างนั้น ยานลึกลับได้โผล่มาแล้วพาพวกเขาขึ้นไปในยาน ซึ่งในยานลำนั้นแท้จริงแล้วเป็นเมืองของโทรพัง แล้วได้พบกับคูเปอร์ ซึ่งแท้จริงแล้ว เขาเป็นเจ้าชายฝาแฝดกับพี่ชายของแกที่ได้พลัดพรากกันมาตั้งแต่เด็กแล้ว แต่ได้มาพบเจอกันในที่สุด แล้วได้ขอให้ราชาและราชินีโทรพังได้ไปเปลี่ยนใจควีนบัฟที่คิดจะครอบงำดนตรีทั้งหมดด้วยเพลงร็อก แล้วได้เล่าถึงประวัติศาสตร์ว่าที่แท้จริงแล้วโทรป๊อปเป็นคนนำสายเสียงทั้งหมดไปแต่เพียงเผ่าเดียว เผ่าที่เหลือจึงได้นำสายเสียงแยกออกมาคนละสาย สรุปที่โทรแยกกันเพราะโทรป๊อปจะครอบงำดนตรีทั้งหมดเหมือนกับควีนบัฟ นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทุกๆเผ่าถึงไม่อยากรวมกันเพราะไม่อยากเกิดปัญหาการแย่งชิงกันอีก แต่ในจังหวะนั้นควีนบัฟได้บุกมาที่ยานของโทรพังเพื่อชิงสายเสียงของโทรพัง แล้วดิกกอรี่กับพวกป๊อปปี้ก็ได้แยกกัน เบรนอยากกลับบ้านจึงได้ทะเลาะกับป๊อปปี้เพราะป๊อปปี้ไม่ฟังใคร คิดจะรวมสายเสียงอย่างเดียว เบรนจึงได้แยกกับป๊อปปี้มาน้อยใจละสิ <laughs> หัวเราะหรือติดบั๊ก ดิกอรี่ได้กลับมาพบป๊อปปี้ แล้วอยู่ดีๆ ดิกอรี่ได้สารภาพว่าเขาเป็นนักล่าค่าหัว โทรลนักโห่โยเดล ที่คิดจะมาแย่งสายเสียงแต่เกิดกลับใจ ในระหว่างนั้นควีนบัฟได้เข้ามาแล้วชิงสายเสียงของป๊อปปี้ไป แล้วควีนบัฟได้เล่าว่าตนได้ทำลายหมู่บ้านของโทรป๊อปเพื่อหาสายเสียงแต่ไม่พบ แต่ยังมีข่าวดีที่เพื่อนของป๊อปปี้ทั้งหมดได้ตัดสินใจที่จะไปช่วยป๊อปปี้ พวกเขาได้ปลอมตัวเป็นโทรล็อก มันคิดยังไงเนาะที่จะเปลี่ยนนี่ แต่ไม่เหมือนเลย แต่ก็ยังเนียนต่อไปได้ เข้าไปทั้งที่ควีนบัฟจะรวมสายเสียงแล้วทำให้ทั้งโลกเป็นเพลงร็อก เพื่อที่จะเข้าไปช่วยป๊อปปี้ ควีนบัฟได้นำสายเสียงเข้าติดตั้งที่กีตาร์ของเธอจนครบแล้วเตรียมบรรเลงเพื่อใช้พลังของสายเสียงเปลี่ยนแนวดนตรีของทั้งโลก ควีนบัฟได้จับตัวผู้นำแต่ละเผ่าเพื่อเตรียมการเปลี่ยนแปลงเป็นโทรล็อก ในระหว่างนั้นเบรนได้นั่งบอลลูนเข้ามาช่วย ควีนบัฟจึงบรรเลงเพลงไปที่ป๊อปปี้แล้วเบรนได้เข้ามาระหว่างการโจมตีไว้จนตัวเองกลายเป็นโทรล็อก แล้วควีนบัฟได้เปลี่ยนโทรอื่นๆเป็นโทรล็อกตามไป แล้วสุดท้ายควีนบัฟได้โจมตีมาที่ป๊อปปี้ ป๊อปปี้โดนการโจมตีแล้วกลายเป็นโทรล็อก ควีนบัฟได้ส่งกีตาร์เพื่อให้ป๊อปปี้บรรเลงเพลงช่วยเธอ แต่เธอไม่ได้กลายเป็นโทรล็อก เนื่องจากเธอได้ให้เม็ดเคี้ยวหนึบอุดหูไว้เลยไม่ได้ยิน แล้วได้ทำลายกีตาร์สายเสียง เมื่อไม่มีสายเสียงทำให้ดนตรีหายไป ควีนบัฟได้โทษว่าเป็นความผิดของโทรป๊อปอีกครั้ง แต่ในระหว่างนั้น คูเปอร์และพี่ชายของเขาได้สร้างดนตรีขึ้นมาใหม่ พวกโทรเผ่าอื่นจึงช่วยกันทำดนตรีเพื่อนำดนตรีกลับมาอีกครั้ง แล้วมันได้ผล เห็นแบบนั้นแล้วควีนบัฟเลยเปลี่ยนความคิดแล้วกลับมาเป็นเพื่อนกับป๊อปปี้ แล้วโทรก็กลับมาเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือโทรยอมรับดนตรีเผ่าอื่นๆมากขึ้น
ช่วงสาระหนัง จากเรื่อง Trolls on Tour ที่ได้เล่าไป เราจะเห็นว่าการฟังสิ่งที่คนอื่นพูดเป็นสิ่งที่สำคัญ ไม่ควรเอาตัวเองเป็นใหญ่ และที่สำคัญต้องมีใจเมตตาต่อผู้อื่น ดั่งป๊อปปี้ของเราที่แรกๆ เป็นคนที่มีคนเตือนถึงอันตรายต่างๆ แต่ตัวเอกของเรานั้นกลับไม่ทำตามและพาเพื่อนๆไปเสี่ยงอันตราย แต่สุดท้ายก็เกิดการเรียนรู้สิ่งต่างๆ มากมาย จนเรื่องจบไปได้ด้วยดี หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรื่องนี้จะเป็นคติสอนใจแก่หลายๆ คน โดยไม่มากก็น้อย ขอบคุณครับ
ชอบคลิปนี้อยากให้มีต่อ โปรดกดไลค์ถึง 10 ไลค์ เราจะรีบทำต่อทันที ขอบคุณครับ